เค
จะไม่ไหวแล้ว
เริ่มค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาทินีวัฒนาสกลพันธ์ ชื่อเล่นชื่อเซน เป็นตัวแทนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ มาจากส่วนกลางรองผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าค่ะ
อ่า เคยรู้จักกับวิทยากรกระบวนการมาก่อนไหมครับ
เคยได้รู้จักคำว่าวิทยากรค่ะ แต่คำว่าวิทยากรกระบวนการที่เป็นภาษาไทย เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก ปกติแล้วจะเคยได้ยินคำว่า facilitator มากกว่า ซึ่งก็ปกติเราจะรู้ว่ามันเหมือนเป็นคนที่คอย support วิทยากรอีกทีนึงอะค่ะ
อืมคิดว่าบทบาทของฟามีความสำคัญยังไงตรงไหนครับ
ก็มีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเหมือนสร้างบรรยากาศ แล้วก็ช่วยกระตุ้นการมีส่วนร่วมให้กับผู้เข้ารับการอบรมอะค่ะ
อ่าตลอดสามวันที่ผ่านมานี้เป็นไงบ้างครับอบรมเรื่องอะไรยังไงเล่าให้ฟังประทับใจตรงไหนเล่าให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อยฮะ
อ๋อ ค่ะ ก็สามวันที่ผ่านมานะคะ ก็อบรมเยอะมากค่ะ ได้ทั้งทักษะการพูด การฟัง การเขียน การสังเกต การตั้งคำถาม แล้วก็ได้ลองฝึกปฏิบัติจริง คือทำได้ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากอะค่ะ
ครับคิดว่าเอาไปไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองในอนาคตได้ยังไง
ประยุกต์ใช้ คือจริงๆ นอกเหนือจากงานมันก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยแม้แต่แบบการ แสดงความคิดเห็นการถามความคิดเห็นในกลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำไปใช้ได้ แล้วก็อย่างการทำงานเวลามีอะไรงานเล็กๆ งานทั่วไปก็แบบสามารถนำไปใช้กับพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยนำไปประยุกต์ใช้ได้อะค่ะ
ครับ ขอบคุณครับแค่นี้
ค่ะ ค่ะ
หมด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 ไป